สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนศรีบางไทร อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้พวกเรามานำเสนอผลิตภัณฑ์
คุกกี้แยมผักวอเตอร์เคส
ตามพวกเรามาดูแปลงผักวอเตอร์เคสกันครับ
ตามมาดูกันเลยขั้นตอนแรกเรามาเก็บใบต้นวอเตอร์เคสกันค่ะ เลือกต้นที่แข็งแรง ใบสีเขียวสด ต่อไปเราไปล้างใบวอเตอร์เคสกันค่ะ
เรามาดูวัตถุดิบในการทำคุกกี้แยมผักวอเตอร์เคสกันเลยครับ เริ่มจากการทำแยมนะครับ หนึ่ง ผักวอเตอร์เคส สามสิบ กรัม น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม น้ำกีวี เก้าสิบ กรัม น้ำเปล่า หกสิบ กรัม แป้งกวนไส้ ยี่สิบ กรัม น้ำมะนาวหรือน้ำเลมอน หนึ่งช้อนโต๊ะครับ
ต่อไปมาดูส่วนผสมในการทำคุกกี้กันเลยค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ เนยสดเค็ม สองร้อย กรัม น้ำตาลทรายป่น หกสิบ กรัม แป้งสาลี่อเนกประสงค์ สองร้อยหกสิบ กรัม ผงฟู หนึ่งช้อนชา ไข่ไก่ หนึ่งฟอง และกลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชาค่ะ
เรามาทำคุกกี้กันเลยครับ ไปกัน
ไปกัน เลย
เรามาเริ่มทำแยมวอเตอร์เคสกันเลยดีกว่าครับ ใส่วอเตอร์เคส สามสิบ กรัม ใส่ไปเลยครับโบนัส
จัดไปเลยพีพี
น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม ใส่ไปเลยนะครับ น้ำกีวี เก้าสิบ กรัม ใส่ไปเลยนะครับ น้ำเปล่า หกสิบ กรัม ใส่ไปเลยนะครับ เรามาเริ่มกวนแยมกันเลยดีกว่านะโบนัส
ได้เลยพีพี
เรามาเริ่มใส่แป้งกวนไส้ที่เราเตรียมไว้กันเลยนะครับ ค่อยๆทยอยเทนะครับ พอแยมสุกแล้วเราจะใส่น้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้ใส่ไปเลยนะครับ
ต่อไปเรามาทำคุกกี้กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเทเนยลงไปค่ะ น้ำตาลทรายป่นค่ะ เทตามลงไปเลยค่ะ ต่อไปเราจะตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเป็นไข่ไก่ค่ะ เทลงไปเลย ต่อไปกลิ่นวานิลาค่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมคุกกี้เพื่อเข้าเตาอบกันนะคะ
ต่อไปเราจะบีบแยมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ
ต่อไป
ต่อไปเอาไปอบกันเลย เสร็จแล้วครับคุกกี้แยมผักวอเตอร์เคสของพวกเรา
เราจำหน่ายในราคาแพ็คละ สิบ บาท ส่งขายให้สหกรณ์โรงเรียนศรีบางไทร พอช่วงเลิกเรียน พวกเราก็จะนำไปขายให้ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชนภายนอกค่ะ ส่วนที่เหลือพวกเราก็จะนำไปใส่ตู้ปันสุขของโรงเรียนศรีบางไทร และแบ่งปันให้ชุมชน เพราะผักของพวกเราปลอดสารพิษค่ะ
คุกกี้แยมผักวอเตอร์เคสได้รับการตอบรับดีมากๆเลยนะคะ หลังจากที่พวกเราไปแข่งขันมาเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่หนึ่งจนสามารถผ่านเข้ารอบ สี่สิบห้า ทีมสุดท้ายได้ พวกเราดีใจมากๆเลยนะคะ ที่พวกเราได้มีส่วนแบ่งปันสุขภาพดีให้กับชุมชน ก็ต้องขอขอบคุณรายการ Win Win War Thailand โอท็อป Junior มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ